ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงลูกรักของเราซึ่งจะมันคือ Eyeshadow Palette จาก Sleek Makeup แกมีอยู่ 5 อันแกจะเอามารีวิว มาพูดข้อดีก่อน ข้อดีคือถูก กับปริมาณที่ได้ คือจริงๆแล้วอ่ะมันมาจากประเทศอังกฤษ ซึ่งในประเทศอังกฤษอ่ะขายถูกมาก ไม่ palette หนึ่งไม่เกิน มันตกเท่าไหร่นะ ไม่เกิน300 400อะไรเงี้ย คนเอาเข้ามาขายในประเทศไทยราคาประมาณกลางๆนี่คือประมาณ500 550ถึง590เกมขอแนะนำให้ซื้อราคา550ดีกว่า ถูกสุดที่เกมเจอคือ480ถึง490แพงสุดนี่คือ650ถึง690ซึ่งอย่าไปซื้อ600เลยเพราะว่าแบบมันแพงไป แล้วก็ ข้อดีคือคุ้มค่า มีอยู่ 12 สี เลือกสีได้ง่าย มีทั้ง matte และ shimmer อยู่ที่ palette palette หนึ่งอาจจะมีแบบ shimmer หมดเลย matte หมดเลย หรือว่าทั้ง matte ทั้ง shimmer แล้วแต่เราจะเลือก แล้วก็ ข้อดีอีกข้อนึงก็คือว่ามัน เนื้อสีจัดมาก ข้อเสียคือมี fall out แล้วสีแต่ละ palette อะบางครั้งแบบมันซ้ำกันอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ ทำไมแบบ มันที่จริงมันควรจะต่างกัน อยากให้มันต่างกันมากกว่า เพราะแบบบางคนบ้าไง ซื้อเยอะเหมือนแกมอะแบบแกมชอบอะแกมแบบแกมชอบสะสมอะ แกมก็เลยซื้อมา แต่ถ้ามี palette เดียวก็โอเคแล้วนะ ไม่ต้องแบบซื้อเยอะอะไรมากมายก็ได้ มาเริ่มที่ palette แรกเลย ซึ่งจะเป็น ขอวางเรียงก่อน เราจะแบบต้องเรียงตามลำดับ เสียงหาย มาเริ่มกันเลยอันแรก อันแรกอันนี้คนซื้อเยอะมาก สองอันแรกคนซื้อเยอะมากคือ Storm Palette แล้วก็ Oh So Special แกมจะพูดถึง Storm Palette ก่อน ถ้าซื้อมาแล้วแบบมันไม่มีรอยปริ้นอย่างเงี้ย ไม่ต้องตกใจ มันไม่ใช่ของปลอม เขาแค่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนลายใหม่ คือแบบไม่มีปริ้นอย่างนี้แล้ว ไม่ต้องตกใจนะ คืออันนี้ก็จะมีทั้งสีเข้ม สีอ่อน ทั้ง shimmer ทั้ง matte แกมว่าอันเนี้ยไม่ค่อยเหมาะกับคนที่แบบ เพิ่งเริ่มแต่งหน้าหรือว่าแต่งหน้าทุกวัน เพราะว่าบางสีนี่แบบเราจะไม่ได้ใช้เลยอย่างเช่น3สีนี้ คือแบบสีเข้มอันอย่างอันนี้ แล้วก็อันนี้ยังแบบยังได้ใช้บ้าง แต่ว่า3สีเนี้ยมันดูแบบโหวง ที่เห็นมันบุ๋มๆลงไปนี่คือมันแตกนะ <laughs> ไม่ได้ใช้มันเลยนะ แบบไม่ค่อยได้ใช้เลย จะใช้แบบออกแนวแบบ พวกนี้มากกว่า ส่วนอีกอันนึงที่ฮอตฮิตนั่นก็คือ Oh So Special จะออกแนวแบบ สีชมพูชมพูหน่อย แล้วก็มีการรวมตัวกันของเนื้อ matte เป็นอย่างมาก มี shimmer อยู่ไม่กี่สี สีใน palette นี้สองสีนี้สวยมาก แล้วแกมก็ชอบสีนี้มากเลย เป็นเนื้อสีขาว matte ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่าชอบมาก สองสีนี้ก็งามโหงามอลัง อันนี้ก็จะแบบใช้แนวแบบหวานๆได้ชมพูอะไรเงี้ย อันนี้เหมาะกันแบบ ที่จริงเหมาะทั้งไปทำงานทั้งแบบไปเที่ยวไปเรียนก็ยังได้ อันนี้ก็แนะนำเหมือนกัน ส่วนต่อไปก็จะเป็น Ultra Matte V2 จะเป็นการรวมตัวกันของเนื้อ matte ทั้ง palette แต่ว่าใช้ยากมากเลย palette นี้เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนแต่งหน้าทุกวันใช่ไหมแล้วแบบเราไม่ได้แต่งสีสันอะไรเงี้ย อันนี้จะแบบใช้ยากมากเพราะมันจะมีแค่แบบสีพวกนี้ที่แบบใช้ได้แล้วก็สีแบบนี้ สีม่วงสีน้ำเงินพวกนี้แกมแบบแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยสีเขียวนานๆแบบจะหยิบจับขึ้นมาใช้ทีเพราะเนื่องจากแบบอยากให้มันเข้ากับชุดอะไรเงี้ย อันนี้ก็แบบยังไม่ค่อยแนะนำนะ ส่วน อันนี้ก็จะเป็น AU Natural อันนี้เป็นออกแนวธรรมชาติมาก ใช้ได้ทุกวันเลยทั้งไปเรียนไปทำงาน เหมาะสมถูกกาลเทศะมากถ้าแบบใช้ทำงานอะไรเงี้ย แล้วสีสวยใช้ได้เกือบทุกสีเลย พูดเลยในนี้ไม่ว่าจะเป็นไปเที่ยวก็แบบมี shimmer เล็กๆอะไรอย่างงี้ แล้วก็ palette สุดท้ายอันนี้จะไม่ค่อยมีใครเข้ามาขาย แต่ว่าเขาก็เริ่มมาเข้ามาขายกันแล้วแหละ อันนี้จะเป็น Vintage Romance ซึ่งจะเป็น Limited Edition ของ Sleek Palette จะมีการรวมตัวกันของสีม่วง สีทอง ซึ่งจะแบบออกแนววินเทจวินเทจหน่อย จะมีทั้งเนื้อ shimmer เนื้อ matte แต่ว่าเนื้อจะออกแนวแบบซาติน ไม่ได้ matte แบบ matte เลย จะเป็นแบบออกแนวซาตินหน่อยๆ แล้วก็คือ palette อันเนี้ย สีมันแบบคลาสสิกมากเลยอะแล้วชื่อสีเนี่ยแบบ อย่างเช่นนะ อย่างเช่น Love in London อย่างเงี้ย มันจะแบบเอาชื่อเมืองมา Romance in Rome Honeymoon in Hollywood some of them Pretty in Paris ชอบมากเลยชื่อเนี้ย Pretty in Paris Bliss in Barcelona ชื่อแบบอลังการแบบ Romance โรแมนติกมาก แต่ละชื่อชอบมากเลยอะนี่ก็คือ Sleek 5 อันที่แกมี ที่จริงอะนอกจากเนี้ย blush ของเขาก็ดี ที่ทาลิปก็ที่ทาปากก็ดี เดี๋ยววันหลังจะเอามาพูดถึง ใน palette ทั้ง 5 อันนี้ถ้าแกมอยากจะแนะนำแกมขอแนะนำ AU Natural เพราะว่ามัน ใช้ได้ทุกวันแกมติดพาเลตนี้มากเลยชอบ ตั้งแต่ได้มานี่แบบอยากใช้มาก แต่ก็ยังไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่า คือแบบ ใช้อย่างอื่นอะพยายามใช้อย่างอื่น เพราะว่าแบบแกมเพิ่งกลับมาจากทำงานใช่ไหมแล้วแกมแบบไม่ได้พกเอาอันนี้ไป เพราะแกมมีความรู้สึกว่าแกมยังไม่อยากใช้มัน แกมยังไม่อยากให้มันลด แต่แบบ ตอนแรกๆนี่คือใช้แบบ 3-4 วันแรกนี่แบบใช้ตลอดเวลาชอบมาก ก็วันนี้นี่แหละที่เราจะมาพูดถึงทุกคนไม่ต้องมีเยอะขนาดนี้ มีแค่ซื้ออันเดียวก็แบบคุ้มแล้ว ไม่ต้องมีเยอะ ก็ หมดแล้วแค่นี้แหละ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูกัน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วย ตามจับคือกดไลค์ข้างล่างด้วย หรือว่ามีคำถามอะไรก็แล้วแต่ถามมาเลยข้างล่าง พิมพ์มา ตึ๊ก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  enter คลิกเดียวเดี๋ยวแกมตอบถ้าแกมเห็นนะ ก็วันนี้ไปดีกว่า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ